อ่านผิดตลอดเลยชื่อพี่สองคนเนี่ย ชื่อภาษาอังกฤษขึ้นชื่อด้วยเหมือนกัน แล้วรูปภาพก็คล้ายๆกัน เอาน้ำหมดพอดีเลยพิษ น้ำแม่หมดพอดีเลยครับ มัวแต่ จับโทรศัพท์ ไม่ได้ไปหา ไม่ได้ไปหาของมากิน สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆที่มารับชมค่ะแล้วก็สวัสดีพี่ที่มารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ สวัสดีคนในห้องไลฟ์นะคะทุกคนในห้องไลฟ์นะคะ ยายคือเขาลดลงเยอะมากเลยนะ ถ้าไม่ลดนะหนูว่าถึง วันนี้ก็ไม่มีคลิปลงเหมือนกันยาย เมื่อคืนเออเมื่อคืน จ้าตามสบายเลยค่ะพี่กิ๊ฟตามสบายเลยค่ะ ก็ไลฟ์ไปเรื่อยๆเลยเดี๋ยวเพื่อนก็เดี๋ยวเพื่อนก็มาเองเพิ่งเปิดไง ไม่เล็กง่วงนอนค่ะก็เลยกินมะม่วงไปไลฟ์ไปค่ะ พี่ผู้พาก็บอกว่าสวัสดีนางหนูเล็กค่ะ เอาจริง ไม่เจอหนูใช่ไหมนานเลยเนี่ย ป้าออนหมายถึงหนูหรือเปล่าคะที่บอกว่าไม่เจอนานเลย ปิดหนูอย่าปิดไฟแม่สิลูก เปิดไฟเร็วๆเปิดไฟเร็วๆ อะไรนะพี่กิ เหมือนกันไม่มีอะไรจะลงโอ้พี่ผู้ผาเนี่ยบอกว่าหนาวกินไอติมไม่หนาวหนักกว่าเดิมเหรอ เห็น แล้ว วันนี้ก็ไม่มีคลิปลงเหมือนกันยายมาเร็วๆลูกออกมา อ่าอ่า พี่บุญเรืองก็ให้ซานมมานะคะพี่บุญเรืองก็บอกว่ารับจ้า ลืมว่าพี่ขึ้นไลฟ์ ก็เลย เอาอีกเครื่องไปทักทายพี่เพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งก็อยู่อยู่ วันนี้ก็ไม่มีคลิปลงเหมือนกันยาย เมื่อก่อนนะตอนสมัยวัยรุ่นนะเจอบ่อยถอยๆการลงคลิปการโพสต์ด้วย แล้วก็เลยทำให้การเข้าถึงลดลง คือโคกับ โอ้โหอยากว่ากำลังจิบกาแฟสองแก้วสวัสดีค่ะสวัสดีกับ พี่ชะตารุ่งเรืองนะคะพี่ชะตาก็บอกสวัสดี ไม่ค่อยได้ลง จ้าอ๋อ อยากเห็นอยากเห็นดาราคนที่เรายังไม่เคยเห็นน่ะ เจ้านายมา แล้วเขาก็ป่วน ให้น้องพีทตื่น น้องพีทก็ลืมว่าพี่ขึ้นไลฟ์ ก็เลย เอาอีกเครื่องไปทักทายพี่เพราะว่าอีกเครื่องหนึ่งก็อยู่อยู่ พี่บุญเรืองก็บอกว่า ลาลาปะออนหน้า โอ้ยของมักเลยแหละพี่ผู้ผา มะม่วงเนี่ยของเปี้ยเนี่ยของชอบหนูเลยแหละ น่าอร่อยเลยค่ะ รับจ้าพี่บุญเรืองบอกว่า อิ่มอร่อย อัน หนูผ่านสตรีมมาตั้งแต่ก่อนสงกรานต์นะ หน่อย ช่วงบ่ายนี่ว่าจะไปหาดูคลิปน้องพีทกิน สวัสดีพี่กินะคะสวัสดี จะเปลี่ยนมุมตั้งกล้องแล้ว สุดหล่อกินอะไร ปิดหนูอย่าปิดไฟแม่สิลูก เปิดไฟเร็วๆเปิดไฟเร็วๆ เหมือนกันอีกคนหนึ่งชัดอีกคนหนึ่งไม่ชัด <laughs> ใช่ของพี่ชัดแต่วันที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ที่จะถึงเดือนสิงหานี่แหละเพิ่งจะกลับมาคิดดูนานมากจน แต่ว่าขี้เกียจไปเอามีดมากินถ้าหาวอีกนี่แล้วก็นี่หนูจะปอกมะม่วงกินเลย ลืมไปว่าเอามะม่วงมาซื้อมะม่วงไว้ พี่ถ้า จริงนะป้าออนหนูคิดว่า อยู่หน้าช่องสามอ่ะน่าจะได้เจอบ่อยอะไรแบบเนี้ย <laughs> เดี๋ยวไปขอถ่ายรูปเขา เป็นดารา ตั้งแต่มีลูกมีครอบครัวเนี่ยไม่ได้เจอดาราเลยเพราะไม่ได้ไปไหน พี่แอลก็สวัสดีคุณส เมื่อคืนเออเมื่อคืน กำลัง ตอนตอนสิบเอ็ดโมงลูกชายกำลังหลับพอดีพี่ภูผากล่อมลูกชายหลับ วันนี้ก็จะไลฟ์อยู่กับลูกชายนะคะลูกชายไม่ยอมนอน เมื่อทักทายก่อนได้นะคะ พี่ภูผายังมีใครอยู่ไหมเนาะ ลูกค้ามาตอนขายข้าวก็จะประมาณนี้แหละ ผ่านค่ะป้าเตรียม ผ่านคลิปยาวแล้วก็ ผ่านโบนัสแค่นั้นแหละแล้วก็ดาวสามอย่าง คลิปสั้นยังไม่ผ่าน ใช่หนูก็ไม่เห็นคลิปป้าออนเลยนะคะขออนุญาตเรียกป้าเลยนะ <laughs> ไหนๆซื้ออ่านตามชื่อแล้วกันนะก็ขออนุญาตได้ไม่มีแล้วหมดแล้ว ก็เลยร้องไห้ ครึ่งชั่วโมงอ่ะกว่าจะหยุดนะ ร้องไห้ปะตะโกออกจากกันนะ สวัสดีนะคะสวัสดีพี่ๆที่มารับชมค่ะแล้วก็สวัสดีพี่ๆที่มารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ ย่ากะ ย่าพาเหรอโอ้ยอ่านชื่อไม่ออกอ่ะ พี่กีอ่านว่ายังไงชื่อพี่เขาอ่ะ ยายน้องพีมก็สวัสดีสตาร์ลุงเรืองนะคะ ไปเร็วไปเร็ว พี่ทัพทีมสวัสดียายน้องพีมยินดีค่ะ น้องพีท พีท สวัสดีนะคะ สวัสดีพี่ๆที่มารับชมค่ะแล้วก็สวัสดีพี่ที่มารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ ไม่เปรี้ยวจนเกินไปนะเปรี้ยวแบบกำลังดีอะ